สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นแล้วก็คุยไปด้วยนะครับ ก็ผมจะลงคลิปถี่ขึ้นนะครับ เพราะว่าคิดถึงโฟกัสนะครับ เอาเป็นเพื่อนผมเองนะครับ ก็เรามาอยู่ในเกมแบบ Obby นะครับ Rainbow นะครับ ก็ผมเล่นไม่ผ่านสักทีนะครับ มีคนหลายคนมากเลยที่อัดคลิปแล้วก็ลงมาแบบโชว์อะไร โชว์ชนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็วันนี้ผมจะลงคลิปถี่ขึ้นนะครับ ก็รอติดตามชมด้วยนะครับ ก็ได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินผมไหม ในคลิปอะ ในคลิป ก็ <laughs> เล่นใหม่ เล่นใหม่หมดเลย นี่ ครับ ก็ เฮ้ย ทำไมชอบตกลงมาตรงนี้
คุ้นๆ แต่ไม่ใช่ม่อน
ก็ผมก็คิดถึงม่อนเหมือนกัน ก็มาเป็นเพื่อนผมเช่นเคยนะครับ ก็นะครับ นี่ ผมจะไม่ประมาทในการเล่นนะครับ ก็ผมจะไม่ประมาทในการเล่น